ภาพหายาก หม่อมราชวงศ์นริศรา ท่านแม่คนสวยของ ฮิวโก้ จุลจักร ดี เอ็น เอ พรีเมียมตั้งแต่รุ่นแม่ หม่อมราชวงศ์นริศรา จักรพงษ์ เกิด สอง สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นพระธิดาคนเดียวในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์ กับหม่อมเอลิซาเบธ จักรพงษ์ ณ อยุธยา และเป็นพระนัดดาในสมเด็จพระเชษฐาธิราชเจ้าฟ้า จักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ หม่อมราชวงศ์นริศราสมรสครั้งแรกกับ แอนเลน เลวี มีบุตรชายหนึ่งคนคือ จุลจักร จักรพงษ์ หรือ เล็ก หรือฮิวโก้ และสมรสครั้งที่สองกับ ก่อสวัสดิ์ สวัสดิวัฒน์ ทอมสัน กี้ บุตรชายของ แกรี ทอมสัน กับหม่อมราชวงศ์สายสวัสดิ์ สวัสดิวัฒน์ ทอมสัน มีบุตรชายอีกหนึ่งคนคือ ภูวสวัสดิ์ จักรพงษ์ หรือกู้ หม่อมราชวงศ์นริศราเกิดที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์ เป็นผู้ประทานชื่อตามพระนามกรมของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ หม่อมราชวงศ์นริศราใช้ชีวิตวัยเด็กส่วนใหญ่ในบ้านหลังใหญ่บนเนินเขา ณ มณฑลคอร์นวอลล์ เขตชนบทของอังกฤษ แต่ก็กลับกรุงเทพมหานครอยู่บ่อยครั้ง เธอเข้าศึกษาชั้นต้นที่โรงเรียนจิตรลดารุ่นเดียวกับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ในวัยเด็กเธอได้ติดตามบิดาไปมาระหว่างประเทศไทยกับประเทศอังกฤษบ่อยครั้ง